โอ้โห ท่านอน ท่านอนคุณหนู คุณหนูสายฝนเหรอคะ โอ้โห นอนสบายมากไปไหมคะลูก สบายมากไปไหมคะ สายฝนคนสวย ไม่อยากจะจับนาง จับนางนั้นนางเปลี่ยนท่า สายฝนคนสวยเหรอคะ สายฟ้า สายฟ้าอยู่นี่ เอ้ยดูท่านอนเขา เมื่อกี้เห็นสายลมอยู่ไหนแวบๆ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วลูกสายลมอ่ะ วิ่งหนีไปไหนแล้วไม่รู้ จ้าเอ๋ สายฟ้า สายฟ้าเอ้ย ป้ากวย อืม ทำอะไรกันน้องพลอย แต่งตัวให้น้องตลอดเลยนะลูก พลอยอ่ะ พลอยเก่งมากๆเลย ชอบแต่งตัวให้น้อง ประจำเลยเขาอ่ะ แต่งตัวให้น้อง อ๋อ นี่ไงสายลม อ๋อไม่ใช่เออสายลม สายลม สายลมทำอะไรคะลูก สายลม ทำอะไรกันนี่เฮ้ พอแม่เข้ามาแล้วดีใจกันใหญ่เลย เข้ามารุมล้อมเต็มไปหมดเลย ดีใจถ้าแม่เข้ามา อะไรกัน ข้าวเจ้าอยู่ไหนอะ ข้าวเจ้าอยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน ชอบวิ่งออกไปเข้าเข้าออกออกนั่นแหละข้าวเจ้า ไปไหนแล้วไม่รู้ ข้าวเจ้า สายลมตัวน้อย ตัวน้อยลูก จ้าเอ๋ คนเก่งเหรอคะ สายลม ดูใหญ่ใจขวัญใจตัวใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ขวัญใจเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ <laughs> นี่สายฝนสิเนี่ย หลับสบายเลยลูก ข้างนอกก็ทะเลาะกัน พี่เอ๋ข้าวตังกับพี่สมชายทะเลาะกัน ทะเลาะกันทำไมลูก หืม อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็ทะเลาะกัน เนี่ย ชิต้าว่าไงลูก ชิต้าว่าไงครับ หืม ไม่เล่นวงล้อแล้วเหรอ ดวงดี ดวงดีไม่เล่นวงล้อเหรอลูก หลับแล้วคุณหนู คุณหนูสายฝนหลับแล้ว เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เจ้าไข่หวานเข้ามาในนี้ เดี๋ยวรอเดือนหน้า เดือนหน้าให้เขาได้เข็มสองก่อนนะคะ เข็มสองก็จะปล่อยเข้ามาอยู่นี่แหละไข่หวาน บันเทิงแน่ๆ ไข่หวาน ก็อยากให้เขามาอยู่ที่กว้างๆเหมือนกันนะคะเขาจะได้วิ่งเล่น เพราะวัยเขากำลังซนด้วยไข่หวานน่ะ กำลังซนกำลังกำลังดื้อกำลังเล่นนะคะ ก็จะมาเจอกลุ่มเพื่อนๆนี่คงจะสนุกน่าดูเลย อ่าข้าวเจ้าอยู่นั่นข้าวเจ้าอยู่นั่น พลอย พลอยจ๋าแต่งตัวให้น้องตลอดเลยเหรอคะลูก ทำไมหนูเก่งจังเลย น้องพลอยเก่งมากเลย ลุงปุ้นหายไปไหนเนี่ย ไปหาลุงปุ้นสิ ไปดูลุงปุ้นสิ แม่ถั่วพูว่าไงคะ ถั่วพู นอนซะลูกแม่ไม่กวนนะ แม่ไม่กวนนะลูก นอนซะ แตงกวา จ๋า คิดถึงส้มซ่าไหมลูก ถึงส้มซ่าไหม อาซ่าเข้าไปสบายแล้วนะ นี่ลุงปุ้นอยู่ตรงนี้ ลุงปุ้น ลุงปุ้นปุ้นปุ้น ปุ้นปุ้นครับ ปุ้นปุ้นครับ ตามแม่ออกมา เปิดไฟมากก็ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าแมลงตัวดำๆเหม็นๆน่ะ มันเยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยต้องปิดไฟ เปิดไฟมากไม่ได้ แมลงตัวดำ และเหม็นด้วยนะคะ เขาเรียกแมลงพริกแมลงสักอย่างนี่แหละ เหม็น เต็มเลย แตงโม อยู่มืดๆอย่างนี้แหละนะลูกเนาะนะแตงโมนะ แตงโมแตงไทย อยู่มืดๆอย่างนี้แหละ เย็นดีด้วย ลมเย็นๆ ลมอ่อนๆ เย็นสบาย กีวี ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่มาก นี่ขนาดไฟโซลาร์เซลล์นะ ยังมีแมลงมาเลยนะคะ แมลงตัว ดำๆอ่ะ เนี่ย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 ดำๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เต็มเลยนะคะ เนี่ย แมลง เอ้า อย่าทะเลาะกันลูก ไปทางโน้นกันไป จ้าเอ๋ สวยจังเลยเราอ่ะฮะ สวยจังเลย แม่ถั่วพูสวยมากเลย หลับละ คุณหนู คุณหนูหลับละ โอ้โหน้องพลอยแต่งตัวให้น้องไม่เสร็จ มาตอนนี้ก็มาแต่งตัวให้น้องอีกพลอยเอ้ย ต้องเปิดไฟสลัวสลัวเอา ใช่ไหมเพชรใช่ไหม เปิดไฟ แบบจ้าๆไม่ได้เลย แมลงมันเยอะมากๆ ดูยายยายถั่วงอกนะคะโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะนั่นน่ะหลังแอ่นเลยนะคะถั่วงอกเห็นไหมคะน่ะไปโน่นละถั่วงอกหลังแอ่นเลย มี เอฟ ซี ก็อยากให้เล่าประวัติน้องๆนะคะเดี๋ยวไว้แม่แกงทำคลิปเล่าประวัติให้นะ ยังไม่รู้จะเล่าใครก่อนดี <laughs> เยอะเหลือเกิน เยอะมากๆเลยจะเล่าใครก่อนดี เล่าวันเดียวคงไม่จบนะคะเพราะมันเยอะมาก เยอะมากๆเลย ถ้าท่านไหนเอางี้แล้วกันท่านไหนอยากทราบคนไหนคอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้รู้ประวัติใครนะคะแม่เกียงจะเล่าให้ฟังอยากรู้ประวัติใคร ว่าใครยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะเล่าให้ฟังเนาะ เอาเป็นว่าอยากรู้ประวัติใครดีกว่า แม่นกน้อยแม่เกียงก็เล่าไปแล้วในคลิปของปังปอนลูกแม่เกียงนะคะแม่นกน้อยนะแม่เกียงเล่าไปแล้วนะคะ ก็ตามไปดูได้นะที่คลิปปังปอนลูกแม่เกียงนะคะแม่นกน้อยว่าเป็นใคร ฝากทุกท่านติดตามนะคะจะมีช่องปังปอนลูกแม่เกียงและช่องช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็เพจนะคะเพจ Facebook นะคะทาโร่ผู้ไม่ยอมแพ้แล้วก็แม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะ แล้วก็ตอตอนะคะตอตอก็จะมีปังปอนลูกแม่เกียงแล้วก็แม่เกียงเลี้ยงแมวจรนะคะ ตอตอนะก็ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราได้ทุกช่องทางนะคะ จะได้ มีกำลังใจทำงานต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ